อ่ะสวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในงาน Motor Expo นะปี สองพันยี่สิบห้า ตอนนี้เราจะพาชมแต่ละบูธเลยละกัน
ครับผม
มีคนเรียกร้องมาบอกว่าขอดูแต่ละบูธแต่ว่าเดี๋ยวตอนเย็นผมก็จะไลฟ์สดเหมือนเดิมนะฮะ
ได้เลยครับ ครับ
อ่ะตอนนี้เราอยู่บูธ XPeng เสี่ยวเผิง
แน่นอนฮะเสี่ยวเผิง
อยู่กับ
เคนโตะครับผม สวัสดีครับ ที่ปรึกษาการขายเคนโตะครับ
อ่ะ อยู่ที่ไหน
แน่นอนครับเราอยู่ที่ XPeng สาขาประดิษฐ์มนุธรรมนะครับ
และในงานนี้ Motor Expo ปี สองพันยี่สิบห้า นะฮะมีอะไรจุดเด่นในงานในบูธอยากโชว์
ครับผม อ่า
present เลยครับ เราจะพาเดินชมในบูธมีอะไรบ้าง
ได้เลยครับ ได้เลยครับพี่ลิงบอกเลยว่าในงานเนี่ยเราจัดเต็มแน่นอนครับในเราจะมีในตัว Standard Range นะครับ หรือว่า จี ซิกซ์ Standard นั่นเองนะฮะ สีนี้เป็นสีที่หลายคนเรียกร้องมากครับพี่ลิง เพราะว่าเป็นสีเรียกว่า Silver สีสวยมากๆครับอ่ากลับมาแล้วนะครับในตัวรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ในคันนี้นั่นเองนะครับผมเนี่ย <laughs> น้องหมิวน้องหมิวครับ แต่รุ่นนี้บอกเลยพี่ลิง ง่ายๆสั้นๆเนาะล้อแม็กได้เหมือนเดิมครับ ขอบยาง ยี่สิบ ได้ยางอย่างดีเลยนะฮะ
อ่า ที่หลายคนรู้สเปคละ
ถูกต้องครับอ่ะ
อืมแต่เอาจริงๆ ตอนนี้ในงานอ่ะคือวันนี้เป็นวันแรกที่ประชาชนเริ่มเข้ามาละทั่วไปทีนี้คนส่วนใหญ่จะชอบรุ่นไหนที่สุดตัวที่ขายดีเลย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ อ่ะแน่นอนเราก็พูดกันตามตรง บางคนก็ชอบสเปคในตัว Long Range กันครับพี่ลิง แต่หลายๆคนก็บอกว่าเอ๊ะราคาตรงนี้มันอาจจะรู้สึกว่าสูงเกินไปหน่อย อยากจะลดสเปคลงมา ผมก็บอกตามตรงเลยว่าตัว Standard ตรงนี้ตอบโจทย์มากๆครับ เพราะว่าเรื่องของการใช้งานฟังก์ชันต่างๆ เราให้มาครบเหมือนเดิมนะครับ อาจจะมีแค่บางฟีเจอร์ที่หายไป เช่นพวก auto lane change หรือว่ากล้องที่โชว์ตรงหน้าจอนะครับ พวกนี้ก็จะไม่มีในรุ่นนี้ อีกอย่างหนึ่งก็คือกระจกมองหลังครับ เราไม่ได้มีกล้องมาให้ในตัว Standard Range นะครับผมอ่าแต่เรื่องของมิติรถเอ่ยอะไรเอ่ย
อ๋อ
body เหมือนกันทุกอย่างนะครับ เราดูแทบไม่ออกเลยถ้าเราไม่ได้สังเกตจริงๆอ่านะครับผม
ก็คือดูภายนอกดูผ่านๆอืม
ดูภายนอกผ่านๆไม่ออกเลยแต่ถ้าถามว่าสังเกตจริงๆก็มีบ้างนะครับ บางจุดอย่างตรงประตูด้านข้างครับพี่เล้งตรงนี้นะฮะอ่าพาไปดูเร็วๆเลยนะกันนะฮะตรงนี้ครับก็จะไม่มีตัวกล้องมาให้นะครับ
อ่าเดี๋ยวเราพาไปดูตัว
นะครับ
long range
อ่าใช่ครับผม
ทีนี้ถ้าเกิดมีคนอยากได้
ครับ
long range อ่ะ
ครับผม
เราก็ได้ยินข่าวมาว่าตอนนี้เนี่ยถ้าใครอยากได้
ใช่
long range ในงานนี้โปรโมชั่นจะดีแค่ไหนแต่รถ
ครับพี่ แน่นอนครับตัว Long Range ตอนนี้ถ้าลูกค้าจองมาช่วงนี้ ผมก็ไม่กล้าการันตีว่าจะได้พันทันภายในปีนี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าพูดกันตามตรงว่าที่เมืองจีนเองก็ขายดีมากๆ เราส่งมอบรถกันไม่ทัน แต่สำหรับลูกค้าที่อยากได้รถภายในปีนี้เลยจริงๆ ผมแนะนำตัว Standard Range คันนี้ครับ เราจะมีให้เลือกด้วยกัน
อืม
สาม สีนะฮะ ก็จะมีในส่วนของสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะครับ silver สีขาวแล้วก็สีดำนะครับผม
เฮ้ยเพิ่งเห็นว่ะเพิ่งสังเกตมันคืออะไรเนี่ย
ครับพี่ อ่ะ คือไฟที่เป็นแบบนี้ครับ ถ้าเป็นที่ประเทศจีนก็คือเหมือนเป็นการบ่งบอกว่าเรากำลังเปิดระบบช่วยขับขี่อยู่นั่นเอง
อ๋อ
อ่าใช่ครับ
โอเค
แต่ที่ต้องบอกเลยว่าที่บ้านเราไม่ได้ใส่ฟีเจอร์นี้มาให้นะฮะ
อ้าวเหรอ
อ่าใช่ เพราะว่าในเรื่องของอาจจะหลายอย่างครับพี่เรื่องของกฎหมายด้วยอะไรด้วยที่อาจจะไม่รองรับในบ้านเรานั่นเอง
อ่าใช่เพราะวันก่อนเห็นเทสลาไฟหน้าเป็นลุงมาเลย
ครับ ใช่ฮะ ใช่
ก็น่าจะเจอบั๊ก
<laughs> ถูกต้องครับถูกต้องฮะอ่ะ
อืมอะไรอย่างนี้แต่นี่คือเดี๋ยวคนงงไงเอ้ยทำไมฉันไปซื้อไปแล้วไม่มีอย่างนี้โอเคนี่คือไม่ได้นี่แค่โชว์
ครับ ใช่ใช่ ถูกต้องครับ
โอเค
ใช่ อันนี้คือภายนอกนะครับในตัว Standard Range ส่วนตัวภายในครับพี่ลิงไอตัวกล้องที่คอยตรวจจับใบหน้าผู้ขับขี่ในรุ่น Standard ก็จะไม่มีนะครับ ไม่มีมาให้ละ อ่าครับ
เพราะว่ามันไม่มีตัว lane keep lane change เราต้องขับเองเป็นหลัก
ถูกต้องครับ อ่าโอเคครับ
อ่าทีนี้ไปดูตัว long range ที่บอกว่าความแตกต่างนิดนึง
อ่ะ ได้เลยครับผม คันนี้เลยนะฮะ หรือคันสีเทาก็ได้ครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Standard Range นะครับ ราคาหนึ่งล้านสามแสน
เฮ้ย long range สี่คันนี้
อ่าใช่ครับ Long Range ครับขออภัยฮะ Long Range ครับหนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทครับนี่จะมีกล้องเพิ่มเข้ามาให้แล้วนะครับตรงตรงนี้มีมาให้แล้วก็
อืมอ๋อด้านหลังด้วยแฮะ
ใช่ครับมีทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ส่วนด้านหลังสุดครับผมจะมีกล้องนะครับ มองหลังให้ด้วยอยู่ตรงสปอยเลอร์ด้านหลังนั่นเองนะครับ
อ่ามองไม่เห็นนะพอดีมีคนออกไปดีว่างละขออนุญาต
อ่าเดี๋ยวผมพาไปชม เรียกว่าลูกค้าหนาแน่นมากๆครับ วันนี้วันแรกด้วยนะฮะ
คือสเปคเราเอาแบบเร็วๆแล้วกันเพราะว่าหลายคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว
ครับผม ได้ครับ อ่าใช่ครับนี่ครับตรงนี้ตัวนี้จะมีกล้องมองข้างหลังให้นะครับ จะติดอยู่ตรงกระจกมองหลังเลยนะครับ เรียกว่าแบบสตรีมมิ่งนั่นเองนะครับ
อ๋อแต่คือตัว Standard Range ไม่มี
ไม่มีใช่ครับไม่มีอ่ะ
อ่ะไปดูนิดนึงอันนี้ Standard กัน
ใช่ครับ อันนี้ Standard Range นะครับ เรามาดูกัน
เนี่ยเห็นไหม
อ่ะ
ปิด
ตรงนี้จะไม่มีใช่ครับ ก็จะหายไปนั่นเอง
เหมือน เหมือนน่าจะถอดมาไอ้นี่ได้ไหม
ครับ แต่ถามว่าเราติดเพิ่มได้ไหมเราไม่สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ ต้องเลือกรุ่นที่ต้องการไปเลยนะครับผม
ออกมาอัพทีหลังอะไรไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยนะครับ
กล้องข้างก็ไม่ได้
ไม่ได้ฮะ
อ่านี่คือหลักๆละกันจริงๆมันมีรายละเอียดอีกเยอะ
ถูกต้องครับ อีกนิดๆหน่อยๆอ่ะผมเสริมให้อีกนิดแล้วกันตัวเรื่องของเบาะครับเบาะนวดในตัว Standard Range ก็นวดแค่บริเวณเอวนะครับได้
อ๋อเอว
ถูกต้องครับ แต่ตัว Standard นะครับ เราสามารถนวดได้ถึงบริเวณหลังได้เลยนะครับ
อืม
ใช่ฮะ
อ่า
ส่วน body เหมือนกันเห็นไหมฮะเราดูแทบไม่แตกต่างกันเลยนะครับ
เออก็จริงเนาะเพราะว่าล้อก็
ล้อแม็กลายเดียวกันด้วย
เออลายเดียวกันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวให้คนดูเพื่อความชัวร์
ใช่ครับ เนี่ยล้อแม็กลายเดียวกันเลยเนี่ยดูเทียบกันได้เลยครับ
นี่ เออ อ่าเออก็จริงนะดูผ่านๆเนี่ย
ใช่ฮะดูผ่านดูไม่ออกเลยพี่ครับ
ถ้า ถ้าไม่มองกล้องหลังนั้นน่ะไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยเราจะมองแทบไม่ออกเลยครับ
อืม
อืม
เอาจริงนะถ้าเราก็เห็นตอนนี้คนก็ลุมส่วนใหญ่ลุม
ครับ
จี หก เนาะ
ถูกต้องครับ
แต่ว่า เอ็กซ์ เก้า ก็จะมารู้สึกเป็นกลุ่มในครอบครัวชัดเจน
ถูกต้องครับพี่อ่ะ
เนี่ยตอนนี้ เอ็กซ์ เก้าในงานไม่มีอะไรมาใหม่เหมือนเดิม
ครับ ไม่มีเหมือนเดิมครับ
แต่มีโปร
มี มีโปรโมชั่นพิเศษให้ก็ต้องบอกโปรนิดนึงในตัว เอ็กซ์ เก้า คือตอนนี้ได้โปรโมชั่นประกันภัยชั้นอ่ะขออภัยฮะประกันภัยชั้นหนึ่งฟรีให้ สอง ปีนะครับ แล้วก็เราแถมตัวเบาะที่นอนเป่าลมให้ด้วยนะครับ
อ๋อเฮ้ย
อ่ะเรามีตัวอย่างพี่ลิง
ใช่เมื่อวานเมื่อวานในรอบสื่ออะ
นี่นี่นี่ด้านนี้เลยพี่ด้านนี้เลย มีตัวอย่างที่เป็นเบาะเป่าลมที่เอาไว้กลางนอนยิ่งช่วงนี้ด้วยหน้าหนาวพี่พี่ลิงเนาะไปเที่ยวแบบเขาเรียกว่าต่างจังหวัดเนี่ยสะดวกเลย
ใช่เพราะว่าเมื่อวานรอบสื่อเห็นมีคนปูละ
ใช่นี่ครับนี่เลยโอ้ใหญ่มากพี่นอนแบบเป็นเตียง อย่างนี้เลยนะครับ
เอาเป่าลม
เป่าลมแต่ว่า
มีเครื่องเป่าให้ไหมหรือว่าเราเป่าเอง
มีมีเครื่องเป่าให้ครับ เราก็สามารถผมเคยลองแล้วครับพี่ตอนนั้น
อ๋อใช้ตัวนี้เลย
ใช้ตัวนี้เลย แล้วเรามีอุปกรณ์ให้พร้อมหมดเลยนะครับ
อืม
ครบครัน
อ่าอันนี้คือแถมให้นี่โปรโมชั่น
แถมให้แล้วก็
เอ็กซ์เก้า
ทั้งสองรุ่นเราให้บัตรชาร์จไฟฟรี Spark นะครับมูลค่า ห้าหมื่น อ่าขอไปครับ สองหมื่น บาท
สองหมื่น
อ่าแต่เราให้เป็นสี่ใบเราแยกเป็นใบละ ห้าพัน บาทนั่นเอง
อ๋อเป็นคูปอง
ครับผม เป็นเป็นบัตรชาร์จไฟฟรี
หมายถึงว่าคูปองให้เราไปใส่เข้ามือถือ
ใช่ใช่ครับถูกต้องครับ
อ่า พอดีเพิ่งไปเขาเพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการ Spark ที่เพิ่งไปงานมา
ครับ อ๋อดีเลยครับพี่
อันนั้นเร็วจริง
ใช่ใช่ใช่ครับ
อืม และยิ่งตัวนี้คือแปดร้อยโวลต์หมดเลย
ครับผม แปดร้อยโวลต์หมดเลยครับของ Xpeng เราจำหน่ายแต่แบตเตอรี่แปดร้อยโวลต์ทั้งนั้นเลยแล้วก็ที่สำคัญครับในตัว จี ซิก เราเนี่ยชาร์จไวแค่เพียง สิบสอง นาทีเท่านั้นนะครับเพราะเป็น super fast charge นั่นเอง
อื
ครับผม
สิบสอง นาทีจากเท่าไหร่
จากสิบเปอร์เซ็นต์ ไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
เร็วมาก
เร็วมากครับ
อ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมนะฮะทั้งหมดนี้อีกทีหนึ่งขออนุญาตเดินไล่ตั้งแต่ด้านหน้าว่ามีรุ่นอะไรบ้าง
ครับ ใช่ฮะ ครับผม ได้เลยครับ
ก็ให้พูดเลยว่า จี หก เอ้ยไม่ จี หก X เผิงเสี่ยวเผิงเนี่ยแหละนะฮะ เอ่อมีจุดเด่นอะไรเนี่ยเราเห็นเมื่อตอนแรกนึกว่าจะยกออกรอบสื่อ
ครับ
อ๋อมีโชว์อยู่นะฮะประชาชนทั่วไปสามารถดูได้ นี่นี่ น้องชื่ออะไร
อ่าอันนี้เป็นหุ่นยนต์ที่เพิ่งเปิดตัวไปล่าสุดแต่อันนี้เราไม่ได้ใส่ตัวเรื่องของอุปกรณ์มาให้นะครับ
อ่ะฮะ
อ่าหลายๆคนน่าจะได้ยินข่าวที่
มีชื่อไหม
ชื่อผมไม่แน่ใจละ <laughs> น่าจะไอรอนครับอ่าตัวหุ่นยนต์ชื่อไอรอน
นี่นี่
นะครับ
Don't touch นะครับ
ใช่ครับ
เราสามารถดูได้อย่าแตะต้องนะฮะ
ใช่ครับ
อืม นี่ครับ แล้วก็จะบอกว่านะฮะคู่แข่งอยู่ตรงข้ามเลยฮะอยู่ในตู้
<laughs>
อันนี้เก็บอยู่ในตู้นะฮะ
ครับผม
อันนี้อยู่ตรงนี้เผื่อใครอยากเห็นที่ตอนนั้นในข่าวเนาะเขาแบบผ่าขาให้ดูว่าเออเป็นหุ่นยนต์จริงบางคนคิดว่าแบบเหมือนคนแบบใส่ชุด
ใช่ใช่ ครับ
อะไรแบบนี้
ความสูงเอ่ยอะไรเอ่ยก็คือได้ body จากแบบนี้เลยครับเป๊ะๆเลยแต่เราไม่ได้ใส่ตัว
น่าจะร้อยแปดสิบไหม
มอเตอร์ ผมว่าน่าจะได้นะครับพี่ น่าจะใกล้เคียงอ่ะผมสูงหนึ่งร้อยหกสิบหกก็ประมาณนี้แต่ว่าอันนี้มีฐานนิดนึง
อืมประมาณร้อยแปดสิบ อ๋อนี่มีฐาน
ใช่น่าจะประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบได้มั้งครับพี่
น่าจะร้อยแปดสิบอ่ะ
ใช่ไหมฮะครับ
อืมอ่ะโอเคแล้วก็
โอเคได้ครับ
ในงานนะครับที่มาโชว์เมื่อกี้เราดูแล้วนี่คือ
ครับผม
จี ซิก Standard
ใช่ครับ
อ่ะแล้วคันนี้
คันนี้เป็นตัว performance
โอเค
นะครับอ่าจะมี
เมื่อกี้เราพูดโปรโมชั่น เอ็กซ์ เก้า ไปแล้ว
ใช่ครับ
จี ซิก มีโปรไหม
มีครับพี่ลิงตัว จี ซิก ครับจะได้ในส่วนของประกันชั้นหนึ่งฟรีให้หนึ่งปีนะครับแล้วก็ได้บัตรชาร์จไฟฟรีเหมือนกันครับ สองหมื่น บาทนะครับแล้วก็ที่สำคัญหลายคนเรียกร้องมากเลยเรื่องของม่านม่านม่านกันแดดข้างบนเป็นม่านไฟฟ้าแถมให้แถมให้ฟรีเลยครับลูกค้าติดตั้งฟรีด้วยแล้วก็รับประกันตัวสินค้าให้ด้วยหนึ่งปีนะครับ
อืม
อ่าแล้วก็มีเครื่องดูดฝุ่นให้ด้วยพกพาไปไหนก็ได้สะดวก
อ๋อ เอ็กซ์เก้า
อ่าครับ
จะได้ที่นอนเป่าลม
ที่นอนเป่าลม
อันนี้ได้เครื่องดูดฝุ่น
อันนี้ได้เครื่องดูดอ่าขออภัยครับ เอ็กซ์ เก้า ก็ได้เครื่องดูดฝุ่นด้วยแล้วก็ได้เบาะด้วยแต่อันนี้ได้ม่านม่านข้างบนแล้วก็เครื่องดูดฝุ่นด้วย
โอ้โห อ๋อก็คือจากที่นอนมาเป็นม่านแทน
ใช่ใช่ครับอ่าแล้วก็ในส่วนของ
อ่า
อ่าคะแนนสะสมของ Mobilize ครับได้ หกพัน คะแนนครับในรุ่นนี้ส่วนตัว เอ็กซ์ ไนน์ ได้ เก้าพัน คะแนนนะครับลูกค้า อืมแล้วก็ทั้งสองรุ่นเรามี Home Charger แถมฟรีให้เลยนะครับ
ผม charger แถมฟรีให้
ถูกต้องครับพร้อมติดตั้งไปเลย
อ่าโอเค
ครับ
เอ่อทั้งหมดมีรุ่นไหนที่ขาดบ้างที่แบบในงานจะไม่โชว์หรือว่าโชว์หมด
อ่ามีโชว์หมดเลยครับพี่พี่ลิงมีครบมีถ้า เอ็กซ์ ไนน์ ก็จะมีตั้งแต่ Executive นะครับ Luxury นะครับ
อ่ะไปดูหน่อยเขาจะได้เห็น
อ่า ได้เลยครับ
มีความแตกต่างอะไรนะฮะ
ได้เลยได้เลยครับ
นี่เราพาชมในบูธเลยเพราะว่าเผื่อใครรู้สึกเอ้ยสนใจ
ครับผม
เห็นแล้วอ๋อมีแค่นี้อยากติดต่อเคนโตะไปเลยหรือ
ครับ อ่า ครับ
อยากจะมาดูตัวจริงสัมผัสอีกนิดนึงเปรียบเทียบกันอย่างเมื่อกี้ที่บอก
ครับผม
Standard กับ Long Range ตัว
ใช่
จี หก กันเนาะ
ใช่ครับ
กับ เอ็กซ์ เก้า เนี้ยอ่ะเผื่อใครอยากจะมาดูอันนี้เป็นรุ่นอะไรเอ่ย
ครับ อืม อันนี้จะเป็นตัวรุ่น Executive ครับพี่ลิงความแตกต่างก็คือในรุ่นนี้เบาะเขาจะแบ่งออกมาอย่างนี้ครับทำให้เกิดการเดินเข้าลงเนี่ยสะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับไม่ต้อง
Executive เป็นกัปตัน seat
อ่าได้ครับไม่ต้องพับเบาะก็สามารถขึ้นลงไปด้านหลังได้เลย นะครับเป็น walk
อ่าเรียกว่าอย่างเมื่อกี้เนี่ยถ้าเป็น
ครับ
จี หก เนี่ยตัวขายดีคือ
ครับ
Long Range
long range ใช่ครับ
อ่าแล้วถ้าเป็น เอ็กซ์ เก้า
เอ็กซ์ เก้า ตัวขายดีคือเป็นตัว Executive คันนี้เลย
อันนี้ของอาจจะไม่ขาดเหมือนตัว จี หก Long Range
ทองไม่ขาดพี่ลิงแต่ผมบอกก่อนว่ามีจำนวนไม่กี่คันแล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าใครติดต่อมาปุ๊บถ้าเคนโตบอกว่าไม่รับประกันก็คือไม่ชัวร์ละกัน
ครับ ถูก ไม่ชัวร์แล้วกันนะครับ
ถ้าไหนชัวร์คือชัวร์นะ
ใช่ใช่ใช่
อ่า
ณวันนี้นะครับผมบอกเลยว่าณวันนี้เรามีจำนวนไม่มากนะครับไม่ไม่มากแล้วแต่ถ้าหลังจากนี้ผมไม่กล้าการันตี
โอเคนี่คือ Executive แล้วก็มีรุ่นไหนครับ
นะครับ Executive
เอ็กซ์เก้า
อ่ะ แล้วก็ถัดมาจริงๆเมื่อสักครู่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดู
เยอะนะฮะ
อันนี้ก็ Executive เหมือนกัน ผมจะบอกสีก่อนว่าทั้ง Luxury แล้วก็ Executive มันจะมีด้วยกัน สาม สีนะครับ ก็คือตัวสีขาวสีดำแล้วก็สี Silver หรือบรอนซ์เงินนั่นเองนะครับ แต่นี้ Luxury ขอไปครับ
อืม
Luxury เขาจะมีอีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็น Special Color Edition นะครับ เป็นสี Matte Grey นะครับ
อ๋อก็คือสีด้านๆแบบนี้เลย
อ่า สีด้านๆแบบนี้มาเลยนะครับ
อันนี้ไม่ได้แรปอะไรมา
ไม่ได้ wrap มาครับ เป็นแบบนี้มาเลยนะครับ ความพิเศษของรุ่นนี้ที่แตกต่างเข้ามาคือล้อแม็กจะเป็นลายใหม่ครับพี่ลิง
อ๋อไหนไหน
อ่า อ่า
อันนี้คือล้อธรรมดาเดี๋ยว
อันนั้นล้อธรรมดานะครับ
โอเคเดี๋ยวซูมนิดนึงให้เห็น
นี่ครับ อันนี้แม็กแบบนี้คือมีตั้งแต่ตัว
ล้อธรรมดา
Executive แล้วก็ Luxury นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นสีอ่าสีพิเศษนะครับอ่าก็จะเป็นลายแม็กแบบนี้เลย เป็นขอบยางยี่สิบ
อืม
เท่ากันนะครับ ทั้งสามรุ่นเท่ากันเลย
ว้าว แล้วราคาก็แพงกว่า
ราคาเพิ่มขึ้นมาจาก Luxury เดิมคือ สี่หมื่น บาทครับผม
โอ้
อ่าเพิ่มมา สี่หมื่นได้สีสีรถล้อแม็กแล้วก็ข้างในครับพี่ลิง
แล้ว ข้างในเป็นยังไง
ข้างในนะครับ สีเขาจะมีความพิเศษมากๆเลยครับนี่อ่าแบบนี้เลย
อ๋อจะมีความขาว
ใช่ครับ จริงๆมันจะเป็นออกเขาบอกเทาๆแหละครับ แต่มันจะออกแบบขาวๆ
ตกลงจะเทาจะขาว
<laughs> ในสเปคเขาบอกว่าเป็นสีเทาอ่อนๆนะฮะ มันจะไม่ได้ขาวแบบขาวขาวมุกอะครับมันจะขาวแบบสะอาดสะอาดหน่อย
อืม
แล้วก็ตรงนี้ก็จะทำเป็นลายไม้มาให้นะครับ สวยงามมากๆครับ
อ่าแล้วปกติไม่มี
ปกติจะมีครับ แต่จะเป็นสีแบบน้ำตาลอีกแบบหนึ่ง
อ่าอันนี้พิเศษ
อ่านะครับเนี่ยครับ เบาะตัว Luxury ก็จะชิดกันแบบอย่างนี้เลยนะครับ
อ๋อเขาจะชิดกันไม่สามารถเดินได้
ชิดกันถูกต้องครับ เวลาเราจะไปด้านหลังครับ เราต้องกดจากปุ่มด้านข้างตรงนี้นะครับ เพื่อนั่งด้านหลังนั่นเองนะครับ
อ๋อ
ครับผม
โอ้แปลว่า
ครับ
ดูแล้วธรรมดา luxury ดูแล้วน่าสนใจกว่า
อืม ถูกต้อง ตัว Executive เนี่ยจะนิยมกว่า
อ่าอันนี้ต้องแบบชอบสีมันจริงเอ้ย
ถูกไหมฮะเพราะว่า ถูกต้อง
ให้ดูนะฮะเนี่ยนี่คือสีมันจริงๆไม่มี
ครับ สีจริง ๆ เลยครับ
ไม่มี wrap นะแต่ถ้ามัน wrap มันจะโยโย่ทันทีเลยเอ๊ะคนละ
ใช่ใช่
wrap ไม่แก้ให้ด้วยมาใช่ด้วย
<laughs>
อ่ะ
อ่ะฮะ
อ่ะประมาณนี้ก็คือหลักๆเลยเรียกว่ามาโชว์ครบ
ครับผม ใช่ครับ
ไล่ทวนอีกทีหนึ่งนะฮะ
ครับผมอ่ะมีตัว
จี หก ก่อน
จี หก ครับ Standard Range ครับ Long Range ครับ แล้วก็ตัว Performance นะครับ
อ่า
ส่วนตัว เอ็กซ์ ไนน์ ครับ ก็จะมี Executive นะครับ แล้วก็ Luxury แล้วก็ Luxury ตัวสีพิเศษก็คือคันเมื่อสักครู่นี้เองครับผม
อ่านี่คือในงาน
ในงานนะครับ มี ครบหมดเลย
Motor Expo ปี สองพันยี่สิบห้า
ครับ
โอเคอ่าแล้วถ้าเกิดติดต่อเคนโตะ
แน่นอนครับลูกค้าเข้ามาในงานนะครับ แล้วก็ถ้าบอกว่ามาจากเพจของทางพี่ลิงเดี๋ยวผมมีของพิเศษให้ นี
เนี่ยบวกราคาเพิ่มให้พิเศษเลย
่ไม่บอก นะครับผมก็ยังไงสนใจครับติดต่อเคนโตะได้เลยนะครับผม
หยอกหยอก
ศูนย์เก้าห้า
เบอร์
ห้าหนึ่งหก สองสี่ห้าสาม
ไอที
ศูนย์ เก้า ห้า ครับ ห้า หนึ่ง หก สอง สี่ ห้า สาม เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะครับ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณมากอ่านี่ฮะ
ครับผม ยินดีฮะ
เสี่ยวเผิงด้านหลังไม่มีอะไรเนาะ
ครับผม ไม่มีอะไรแล้วครับพี่เป็น
เป็นโต๊ะจอง
เป็นอีกแบรนด์หนึ่ง เป็นอีกแบรนด์หนึ่งเป็นแบรนด์จี๊ปอ่า
เอาอีกแบรนด์หนึ่ง โอเคประมาณนี้นะครับอ่า
ครับผม ได้ครับ